มาครับผมเช้านี้มาทำอาหารเมนูข้าวผัด กับเชฟบอยนะครับผมเมนูตอนช่วงเช้านะครับผมก่อนอื่นผมก็จะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะใส่น้ำมันนะครับผมพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่ กระเทียมไปนะครับผมกระเทียมที่เราสับ พอเราคนกระเทียมค่อนข้างให้เขาเหลืองก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยใส่ไข่ตามนะครับผม อ่าพอเราจะได้มีความหอมของกระเทียมนะครับผม อ่าพอกระเทียมเหลืองปุ๊บเราก็ใส่ไข่เลยครับผมแล้วทีนี้เราก็ขยี้ครับผม จากนั้นเราก็ขยี้ไข่เลยครับ พอขยี้ไข่ไปเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นผมก็จะใส่หมูสับนะครับผม แต่เราใส่หมูสับปุ๊บทีนี้เราก็ขยี้เหมือนเดิมครับ เอาจนให้ให้หมูสับเขาค่อนข้างเริ่มสุกก่อนนะครับผมเราถึงจะค่อยใส่ข้าว พอหมูสับเราเริ่มสุกแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ที่เราเตรียมข้าวไว้เราก็เอาข้าวใส่เลยนะครับผมในกระทะ นี่ผมจะค่อนข้างจะใช้ไฟแรงหน่อยนะครับผมเพราะว่าข้าวเราจะได้แห้งเรียงเม็ดสวยนะครับผม จากนั้นผมก็ขยี้ข้าวครับผม ขยี้ข้าวให้เข้ากันกับไข่กับหมูนะครับ อพอข้าวกับไข่เข้ากันกับหมูเรียบร้อยดีแล้วนะครับผม จากนั้นผมก็จะมีน้ำที่ผมเตรียมไว้นะครับผมผมจะปรุงไว้จนเสร็จสรรพเลยนะครับผม จะมีซีอิ๊วดำมีน้ำตาลน้ำปลาอะไรเงี้ยตามใจเราชอบเลยครับรสชาติผมก็จะปรุงไว้ทีเดียวแล้วผมก็จะเทราดลงไปที่ข้าวนะครับผม อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับผมใครชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มยังไงก็ปรุงใส่ได้เลยครับผม แต่นั้นผมใส่เสร็จปุ๊บผมก็ทำการคนเลยครับผมโคเละโคเละครับผม เราก็คนให้ข้าวมันค่อนข้างสวยครับผมวันนี้ผมก็จะเปิดไฟแรงเหมือนปกตินะครับผม ข้าวจะได้แบบให้มันแห้งสวยนะครับ แล้วก็คนเลยครับผมพยายามอย่าให้ข้าวติดกระทะนะครับผม แล้วก็คนให้ข้าวสวยๆให้ข้าวกระจาย ให้เขา แห้งๆเรียงเม็ดดีๆนะครับผมอย่าให้เขาแฉะมาก ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คนคนตาม ไปเลยนะครับผมอย่าให้ข้าวเขาติดกระทะครับผมจากนั้นผมก็จะใส่หอมกับผักชีที่ผมซอยไว้แล้วนะครับผมผมก็จะใส่ลงไปเลยแล้วทีนี้เราก็ผัดครับผม ผัดพอให้แค่พอผัก มันสลด ความร้อนนิดนึงนะครับผมไม่ต้องถึงกับให้เขาจนแห้งเหี่ยวมากครับผมเดี๋ยวหน้าตาจะไม่สวยครับผม จากนั้นผมก็พอผัดเสร็จผมก็จะเตรียมตักใส่จานเลยครับผม นะครับผม หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้นะครับผมข้าวผัดเมนูตอนเช้านะครับผมใครก็ลองทำได้ครับผมเมนูง่ายๆฝากติดตามช่องบอยซัง Everything ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ